เนาะพาลงลุยนะครับ ครับหัวหน้าเพิ่นเพิ่นมาแต่กรุงเทพครับเพิ่นมามามาเบาบ่ ทีมงานบ่าวสอนตะก้อนแล้วครับนี่ อืมเอาได้ครับดีมาดีมาดี โอ้ นี่นี่หมานบ่ได้นี่ มีช็อตเด็ดบ่นี่เจ้าน้องนี่ ครับ ปลาตองเลยปลาตองไหลนะครับพี่น้อง ครับ กุ้งบ่กุ้งบ่ โอ้ยบ่หาสวิงมานำเลย ว้าวเต็มเลย เต็มหน้าจอเลย โอ้ของงมเปล่าด้วยนะ โอ้ยปลาดุกปลาดุก เดี๋ยวพาไปเบิ่งหัวหน้าใหญ่เพิ่นก่อนนะครับพี่น้อง อือ น้องนี่เพิ่นว่านี่ สุดยอดนะครับปลาดุกนี่น้องนี่ เออพาไปเบิ่งหัวหน้าใหญ่เพิ่นก่อนย่างสุ่มสี่สุ่มห้ามาเลยนี่ เต็มตีนเตี้ยเด้นี่ โอ้โห โอ้อยู่หน้าเครื่องอย่างเดียวเลยเนาะตักปลาดุกอย่างเดียวเลยอุทัย
เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
ทีมงานครับทีมงานอยู่กรุงเทพน้องกันตะก้อนครับ
เที่ยวไปเที่ยวครับไปเที่ยว ไปเที่ยวลายขนาดนั้น
ถ่ายไว้ในเด้อถ่ายนี่
ปลาดุกลายแห้ง
เอ้ย
ปลาหลาย
โอ้ครับ เผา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 อย่างเดียวโอ้
โอ้ ปลาเสือปลาดุกก็มีเปล่า ฮะ
โอ้คัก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  หวยมันคุ้มอยู่ดอกนี่สองพันนี่
โอ้ยกายคุ้มแล้วนี่
ครับ
ปลาเสือก็มี
ขี้ตมมือสิเนาะปลาดุกเนาะ
ข้างเผย ปลาข้อข้างเผย
เออ
เอา
โอ้สวิงขาดละ
เอาได้คือเก่า
ได้คือเก่า เดี๋ยวพายางรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม ว่ามันเป็นแต่มาเมาอยู่ตัวนี่ปีหน้าสิได้มาซื้อไว้เด้อนี่ ปีหน้าสิได้มาซื้อน้ำพญาไข่ไว้แล้วนี่
ปลาดุกว่านั่น
แม่นแม่นครับปลาดุกเอาเลยพ่อ
ไว้เอาเลยเร็ว
นี่นี่นี่มาตักเอาเลยนี่
เอาเลยเอาเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ปลาดุก เอา
ว้าย
มาได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวิงใหญ่พ่อเนาะ
ไอ้คือเขาโอ้
อืมนี่นี่ปลาข้อนี่ตัวนึงนี่ นี่
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ปลาบัวยังหมดหมดเลยนี่ โอ้โหแม่น
นี่คุณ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  เจ้าของน้องบ้านนี่ เออนี่ละนี่ เสี้ยนปลากระจับปลาไว้อยู่ครับ จังจังจัง
หอยคือบอกเก็บเอา
มักหอยหอยจูบก็พอหอยจูบ พอดีละ
โอ้ยมึงอย่าที่มาทั่ว
เอากลับเมื่อกรุง
มา
พอดีเรากลับเมื่อกรุงเทพน้ำ
หลาย
ว่าไงพระเจ้าเตียวเงียบ
โซ่ดูนี่โซ่ดูนี่ไอ้จุ่ม โซ่จักบาทดูนี่จับขึ้นมาดู
ของใจ
กำคอมาดูนี่
กลับไปมันได้พอ
โอ้
เอา มามามาพี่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  เออ
ปลาดุก
ถ่ายมาถ่ายมา
คอ อู
นี่
้
อุ้ยเป็นตะแสบบ่ครับ
แม่นแม่นแม่นเฮาเผาขี้ตมเลยเนาะมื้อนี้
คุณนี่ เออ
รายการรายการ
โอ้ย มาแม่ดุ
โอ้นี่ปลาดุกนี่ โอ้โห
มือกล้องกันยังจะจับพี่น้องมันบ่ได้ บอก
นะครับ พอเนาะ ยังมีให้เห็นเรื่อยๆนี่พี่จุ้มมาจุ้ม มากำข้อเพิ่นมาพี่นอนเอ็ดเลียดอยู่นี่ นี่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  คูรูอยู่นี่ใส่ใส่ใส่แขนน่ะ พี่เหลือมันสิอยู่ทางเทิงเหรอเนาะ
ขึ้นไปรีอยู่
ก็พอ
โอ้
ไอช่อนนี่ นี่นี่นอนคูรูอยู่นี่มาเมียนพันนี่นี่
ขา
โอ้ย
หอนเบิด
สมซื่อสม สมซื่ออยู่ตัวนี่
ไม่
ปีเมื่อกี้ ลุงเราดูดอยู่บ่วะ
ไก่ดูด
น่ะโอ้ดูดดูดทุกปี
ปีแล้ววะ ไปนับกระดูกโอ้ย กล้าจับว่าข่อย
โอ้ย กูดอกกูดอก
ว้ายดุ
คุณเสียบหัวลงขี้ตม โอ้ปลาดุกหลายขนาดเลยน้อง หอยจูบกะหลาย เออไปแล้ว โอ้ยขี้ตม เต็มเลย จัดไป โอ้หาสวิงหน้ามาสอนเอากุ้งเวทกุ้งเต้นเนี่ย
เออเก็บไว้อยู่คู่คู่
นี่ครับ
คู่มัน
กันเอียนเนี่ยกันเห็นมันควัดได้รถเด็กเพราะว่าลงไปมันลงไปบ่ได้
เกณฑ์
เออเจอมันแกน
ถ้าพ่อหูแม่นแหละ
เออได้เลยควัด
ได้เลย
เสียนเอียนเด้ล่ะเจ้าของนองก็ได้
บ่พอมีเน้นๆนะ เนาะ
เฮ้ยจุง
ถ้าว่าเห็นห่างมันไหล
เสียนเอียนเด้ล่ะเจ้าของนองก็ได้
มันบ่มีแล้วอ่ะ
โอ้ยแบบว่ามันบ่มี
โอ้ นี่เด้ สามพันก็พอให้โอ้นี่น้อง
น่าจะรู้ทุกปีได้
พูดพูด
โอ้คือเป็นปีใดน้ำแก้งขึ้นแห้งคักเลย
เนาะ
น้ำท่วม
มีปลาขาวขึ้นมาเนาะ
เบิ้งมากราบเบิ้ง
อืมบาทนี่ซอสเด็ดครับ ซอสเด็ดบาท โอ้โหโอ้คิดตรงเลยเดี๋ยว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 
ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วเฮ้ย
อย่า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 
ปล่อยมันแล่นมันนะ
เฮ้ย
ปล่อยมันแล่นมึงนะ
อืม
เอ้ยเผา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  <laughs> แก้วแก้วแก้ว ครับ ใส่บิ๊กใส่บิ๊ก
ตายแล้วผู้หินเนาะ โอ้ไม่เนี่ยโอ้ย
ลองได้คือดีนะดีว่า นำ อย่าเฮ็ดตัวน้อยได้
เออ โอ้ซอสเด็ดอีกแล้วพี่น้องอังรถเบิ่งแต่ เออ
อย่าเฮ็ดตัวนี้เนาะ
เอาหาคอเลยจุ๊บ เออเอากินอย่างเดียว หักคอเลย รุ่นนี้ เห็นว่าคืออันคือคืออัน อันลูกพ่อเป๋เนาะแปลของไม่ใช่บิ๊กเนาะ อันตัวใดใหญ่หักคอเลยนี่ครับนี่หักคอเลยครับนี่รุ่นนี้บ่ต้องขังบ่ต้องขังเอามันนั่นนั่นนี่ไอ้ รุ่นนี้
ว่ามันเป็นป่าวะ
เถอะครับเถอะ
โอ้ยไซโลไซโลครับ โลประมาณโลสองรุ่นนี้เนาะ
ตายแล้วบ่ล่ะ
โลสองรุ่นนี้ไม่ไม่ยังเลย
อย่าให้มันตายดิ
โอ้หักคอแล้วเนาะ
เฮ้า ไอ้จุ่ม
โอ้ยอย่าไปกิน
โอ้ยน้ำตื่นๆหักคอวะเนี่ย
เอามันสิบ่ได้อันเพิ่นสิเพิ่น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 สิเฮ็ดตัวน้อยเนาะอันบ่เออเฮาหักคอไว้แล้วเฮา เฮาต้องหักคอแล้วดิยังสิได้กินตัวใหญ่เออ เอ้ยคัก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 
ได้แม่เว้ย
ห่วย เฮาจกเอาขี้ตมมื้อนี้มกรถบ่ดีบ่
ว่ามันบ่เหนียวเฮ้ยมันต้องดิน
บนเหนียวมันต้องไปหาดินต่างหากเหนียว
ต้องดินเหนียวไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องบ่เปื้อน
ยัง ยังไปถามพ่อเรา
เอออยู่พื้นหัน เออเอาเอา
ยังไปถามพ่อเราเนาะคือสิหอมเนาะไอ้จุ่มเนาะ
ใบบัวห่อ
มีขี้ดินเนาะ ขี้ตมโอบเนาะอื้อคัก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 
แป๊บเดียวได้หาสุกสุกเสมอพ่อ
ใบบัวห่อเนาะ
นี่ครับ
โอ้ขั้ว
อุ้ย
โอ้โหลุง
โลสามนี่ละโลสามนี่ละ
บ่
อ๋อมันหักสิมีไปเรื่อยๆดอกครับ
ยากแล้ว อย่าดิ้นอย่าดิ้น
โอ้ อีกแล้วครับอย่าได้อย่าได้หาคออีกทีอย่าได้ เอ้ยครับแต่ละตัวครับ
นี่ดอก
แล่นลงมาแล้วครับ
เดี๋ยวไป
ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับมีแต่ปลาคอตัวใหญ่ๆ
อยากมา
นี่ขันยากก็มาครับ นี่ละ ส่วนนะครับท่าสวรรค์บ้านเฮานี่ละ จักเพิ่นเอิ้นหยังดอกว่าซุมื้อนี้แต่ก่อนรู้จักแต่ว่าท่าสวรรค์ แต่ซุมื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนชื่อบ้านไปก็บ่รู้คือกัน
จับหอย
หอยจูบก็หลาย อ้วมีตัวอ้วนบ่ เอาไปปล่อยลงคลองอยู่บ้านเถอะว่ามึงหอยนี่ แพ้บ่จูบ
โอ้ยเบิดน้ำหอยจูบ
ทีมงานกรุงเทพเฮายังบ่ได้จับช็อตใหญ่จักโตครับ
ใจเย็นครับใจเย็น
ทีมงานกรุงเทพมือบ่มานครับ <laughs> บ่คือเพิ่นอยู่บ้านเฮา
ปัจจุบันมันเคยจับประจำเนาะ
ห่วยอุทัย
เออ มีบ่ มีบ่ ก็มีละจัดมา
ไปส่งก่อนเด้อครับยันแล้ว
อุทัยคือไปกุ้มกุ้มกลัวๆแต่หน้าเครื่องเหรออุทัยวะ แผนกปลาน้อยบ่น่ะ <laughs> แผนกปลาน้อย <laughs> บ่แล้วบ่ เอาแล้วบ่ ซ้ำกันบ่ บ่ดิ เครื่องกิโลโอ้ยใส่เครื่องโลเพิ่นว่ะโอ้ย ซ้ำของเจ้าของบ่เนาะ หนองบ่กว้างนะครับแต่ว่าปลาหลายพอสมควรพี่น้อง กุ้งก็หลาย หอยก็หลาย
เบิดละแสนบุญ กับแข่ง การบัว
ฝากกดติดตามนำเด้อครับช่องบ่าวสรท่าไร่ ช่วงนี้ก็ช่วงฤดูกาล สูบปลาสูบหนอง ฮะ อุ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นยังบ่ว่างอยู่นี่ <laughs> โปะยางก็ตกลงมาเลยว่ะดิ <coughs> เอ้าปลาดุกหลายๆมนต้มเบิดบ่ แปลว่ามาเอาลำซองนี่ได้หลายกว่าดินี่ ครับพี่น้องมาซุ่มแซวครับ ทีมงานมาจากกรุงเทพ มาซุ่มแซวกันเมาน้องปลา เมาน้องปลา ดูดมากินซุ่มกันครับปีใหม่ อีสานบ้านเฮาครับลักษณะนี้แหละครับ เอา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 
ย่างเหยียบปลาสะแงงเรียกตัวนี้
อือ
ไปยังย้อนกลับ
บ่เห็นซ้ำมานี่ ครับ
ตากล้องบ่ไหว
กุ้งกุ้งกุ้งเต้นโหกุ้งเต้น แต่ว่าขาดบ่ได้เด้ครับ ขาดบ่ได้พูดครับเอาลงมาตั้งมาตั้งแต่ครับขาดบ่ได้เลย โอ้ยน้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานนะครับบ่าวสอนเท่าไหร่
ปลาดุกปลา ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ปลาดุกงามผม คักคักคัก
ครับครับครับ
จุดให้น้องนะเท่าไหร่ จุดให้หลานเนี่ย
ทีมงานครับ ทีมงานอยู่กรุงเทพตะก้อนครับ กลับมาบ้าน ก็เลยมาเมาหนองสะดูดไปกันกินครับเทศกาลบ้านเฮา น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้